ลาล่าขอพูดในฐานะพี่คนสนิทฟิล์มรัฐภูมิ รู้จักมา ยี่สิบ ปี กรณีฟิล์มรัฐภูมิตกเป็นประเด็นข่าวฉาวรีดทรัพย์ มีการพาดพิงอ้างอิงถึงชื่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และรายการโหนกระแส เรียกเงิน ยี่สิบ ล้าน จนทำให้หนุ่มเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมดังกล่าว ขณะที่เพจต่างๆแฉพฤติกรรมฟิล์มยับในหลายๆประเด็น โดยต่อมาฟิล์มรัฐภูมิได้มีการเปิดใจผ่านรายการ ลุยชนข่าวช่อง แปด พร้อมกับทนายสาธรศิริชัย โดยเผยว่าตนได้ขอโทษหนุ่มกรรชัยไปแล้ว และรู้สึกผิดมากเสียใจตลอด ไม่ได้มีเจตนาใดๆเลย แต่อยากขายงานให้ผ่าน ยืนยันคำเดิมว่ายังเคารพหนุ่มกรรชัยเหมือนเดิม และไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ส่วนคดีถ้าหนุ่มกรรชัยจะทำใดๆก็พร้อมน้อมรับ ตนไม่ได้เป็นขบวนการตบทรัพย์เช็คได้เลย ไม่มี ไม่ได้ไปร่วมรับรู้ หรือเอาตัวเองไปร่วมกระทำผิด สามารถไปเช็คได้เลย นอกจากนี้ฟิล์มก็ยังได้มีสีหน้าที่เครียดว่า ชื่อเสียงของตนมีค่ามากกว่าสิ่งเหล่านี้ มีค่ามากกว่า ยี่สิบ ล้าน และคุณประโยชน์ต่างๆ หรือพระคุณที่แฟนๆและทุกคนมอบให้นั้น มีค่ามากกว่านั้น ตนเป็นคนรู้จักคุณคน แล้วจะเอาตัวเองไปทำอย่างนั้นทำไม ตอนนี้เหมือนว่าพอตนล้มแล้ว ทุกอย่างก็ประเดประดังเข้ามาทำให้สังคมเข้าใจผิด และล่าสุดนี้เองลาล่าอาร์สยาม พี่สาวคนสนิทอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ได้เปิดใจผ่านสื่อหลังทราบข่าวว่า ยอมรับตนตกใจและก็ช็อกหนักมาก พูดถึงเรื่องความสนิทรู้จักกันมานานกว่า ยี่สิบ ปี ยอมรับเป็นห่วง ที่ผ่านมาก็ให้ความช่วยเหลือกันและกันมาโดยตลอด ให้กำลังใจกันและกันมาตลอดเชื่อว่าเครียด แต่อยากให้รู้ว่าเป็นห่วง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้เขาจัดการตัวเอง ชี้แจงให้สังคมรับรู้ ถ้าผิดก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ